สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะพบกับแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับผม รวมเซียนในคลิปนี้ก็เทิงมีพิเศษให้พี่น้องพี่คือเอาตัวเลขเด่นมาประกบกันครับพี่น้องเนาะครับรวมเซียนในคลิปนี้ก็จะมีหลายสำนักเด้อครับผมคือคอยเบิ่งไปครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอพี่ประกายอาจารย์ผู้คนภูเขาเด่นเดินดีพ่อลาดพร้าว อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะอยู่ในคลิปนี้ ครับพร้อมกับชุดประกบพิเศษให้กับพี่น้อง FC เพราะว่าจะเป็นพ่อชนินพ่อไพบูลย์ครับผมที่แม่ FC เพิ่น แนะนำมาว่าให้ประกบคู่กันเพราะว่า งวดว่างหันลองเฮ็ดเบิ่งกับเขาที่35ครับพี่น้องเนาะ35แล้วก็เลขของเก่ามาเชียร์ครับผมตัวเด่นประกบกับพ่อลาดพร้าวครับ แล้วก็ไปเบิ่งเลขชนกันครับพี่น้องเนาะสำนักใดแน่ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนในคลิปนี้ครับผม 11 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับ ไปรับชมรับฟังชุดร่วมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาทบทวนให้พี่น้องซี่ได้เบิ่งกันครับ พ่อชนินเด่นบนล่าง2กับ3ครับ พ่อไพบูลย์เด่นบนล่าง7 9 8เน้น7เด้อครับผมเน้น7ครับ เขาจะเอา2สำนักนี่แหละครับพี่น้องเนาะประกบคู่กัน นี่ครับผมหัวว่างหัน ครับเขา3 5เลข6คู่ครับ งวดนี้เลข6คู่ได้ พ่อชนิน2กับ3พ่อไพบูลย์7 9 8ครับ ประกบคู่กันครับพี่น้องเนาะครับก็จะได้72 73 92 93 82 83 6คู่ครับพี่น้องเพื่อมา ตามสูตรคือเก่าครับ6คู่นี้ ต้องมีให้เห็น11ตุลาคม67ครับ กลับนำเด้อครับพี่น้องครับกลับนำ ตัวงวดบางหันกับ พอไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะไปหลัก10ครับผม นี่ก็ถือว่าเฮ็ด หลัก10ไว้ให้พี่น้อง FC แล้ว7 9 8เป็นหลัก10อาจารย์เอครับผมเพิ่นกำลังใจงวดนี้ไม่น่าหลุดครับผม ตัวประกบน่าจะมา ครับ อาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่าง7กับ8 2ตัวบนล่าง58 68 78 08 18 28 07 17 27เน้น08 18 28ถ้าเบิ่งในชุดเลขประกบคู่ระหว่างพอชนินครับ กับพอไพบูลย์ไปชนอาจารย์เอ บอครับพี่น้อง ชนที่72 27 82 28ครับ นี่แหละครับผม28และ27คนภูเขาครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างไม่พลาดครับผมกับว่าหันเพิ่นกับเขาเต็มๆครับพี่น้อง84งวดนี้ครับผม เด่นบนล่าง3กับ4เน้น3ครับพี่น้อง2ตัวบนล่าง13 14 23 24เลขติดบนล่างนี่แหละครับผม7 8 9ต้องมีให้เห็น ชุดเต็มบนครับพี่น้อง27 37 47 28 38 48 29 39 49ครับเน้น29 39 49อันนี้ก็ ถือว่าชนกับ ชุดเมื่อกี้ด้วยครับผมอาจารย์เอถึงชุดประกบพอไพบูลย์กับพอชนินคือ28 27คือกัน พี่ประกายครับพี่น้องเนาะ10บนกอดคอกันมาหมดเลยครับผมงวดนี้เพิ่นให้รูด10บนแล้วครับผม5กับ8ครับ หน่วยบนครับพี่น้องเนาะหลังจากเดินดีมาต่อเนื่องงวดว่าหันหลุด ครับงวดนี้ได้901 59 50ตัวเน้นครับผม51 89 81ครับ3ตัวบน359 259ครับ หลักร้อย2กับ3 2ตัวล่าง72และ73ครับ ระวังให้ดีครับพี่น้องเนาะ72เห็นหลายแล้ว ครับสูตร9มาเชียร์ครับพี่น้องว่าหันเข้า4กับ5เลยครับผม งวดนี้ได้890ครับ890ครับชุดนี้ก็จะไป เบิ่งใส่กับพอ ลาดพร้าวเนี่ยครับผม ว่าหันกับเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ครับผม งวดนี้พ่อลาดพร้าวได้ สูตรที่1 6กับ7สูตรที่2ได้1กับ4ครับผมครับ นี่ครับ ประกบคู่กันครับพี่น้องเนาะจัดชุดเต็มไปเลยครับผม ให้พี่น้องไปตัดสินใจเอา เผื่อว่ามาครับผม 68 69 60 78 79 70 18 19 10 48 49และ40พ่อลาดพร้าวประกบ9มาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ เผื่อว่ามาครับผมครับ เด่นเดินดีกว่าพระหันรุดครับพี่น้องครับงวดนี้ได้901ครับ901ครับคนโคราชครับพี่น้องว่าหันเพิ่นเขาเด้อครับผมแต่ว่าบ่ได้ลงให้อาจารย์ครับผม84ตรงๆงวดนี้เด่นบนล่าง2 6 8เน้นไปที่8ครับ21 22 24 62 63 69 82 83 89และ65ครับ เน้นไปที่62 63 82 83ครับ82กับชนตั้งแต่ หลายๆสำนักเมื่อกี้ครับพี่น้องเนาะ82 72อาจารย์เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เด่นงวดนี้ได้4 5 6ครับ2ตัวมี40 42 49 50 52 59 60 62 69 3ตัวบน4 5 0 4 2 3 4 6 9และ620ครับ9คู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ4 5 6เซียนกระทุ่มแบนครับงวดว่างหันก็84ตรงๆครับ งวดนี้ได้628ครับผมตัวเด่น65 18 52 68 78 72ครับผม กันเบิ้ล44 22 3ตัวบน6 6 5 7 6 9 6 8 5ครับ628ครับพี่น้องเนาะตัวเด่น อาจารย์เอกครับพี่น้องว่าหันเข้าที่4เด้อครับผมตัวเน้น งวดนี้ครับผมชุดเต็ม ครับเด่นบนล่าง1 2 7 2ตัวบนล่าง1 2 1 4 1 5 1 6 2 3 2 4 2 5 2 6 2 0 2 9 7 3 7 4 7 5 7 9และ70ครับ เน้นมี1 4 1 5 2 4 2 5 7 4 7 5และก็70ครับ อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ได้ 6 กับ 7 รูดครับผม 2 ตัว 16 17 26 27 56 57 36 37 ครับ เน้นไปที่ 16 17 27 56 57 37 ครับ ครับปิดท้ายด้วยปูปริศนาด้วยครับผมครับ นานๆปูจะมาครับพี่น้องเนาะ812 ครับพี่น้อง 822 ครับ 2 ตัวก็จะมี 81 82 12 แล้วก็ 22 ครับผม ระวัง 82 ได้ครับผม 82 72 นี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ครับพี่น้องครับผมครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะ จุดวันพฤหัสที่ 10เด้อครับผมครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเป็นแนวทางบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาวันที่ 11 ครับผมหรือว่า เลขรัฐบาลไทยก็ว่าได้ครับผม 177 ครับพี่น้องเนาะ 177 ครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นชุดรวมเซียนได้ครับพี่น้องเนาะค่อยๆเบิ่งไปชอบสำนักใดกับพิจารณาเบิ่งครับมีของเก่าเปรียบเทียบก็คืองวดว่างหันเพิ่นเขาเด้อครับผมถ้าเพิ่นหลุดก็สิบ่ได้เอามาลงครับพี่น้องเนาะบ่ได้เอามาเทียบให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นหลุดครับผม ครับถือว่านับหนึ่งกันใหม่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผมพิจารณาเบิ่งไปนำกันลาวพัฒนากับคลิปรวมเซียนครับ ถ้าเปรียบเทียบที่ว่าพอ ชนินกับพอให้บุญประกบคู่กันครับพี่น้องเนาะ กับอาจารย์เองสิครับผมก็จะเห็นว่ามี28 27แหละครับผมที่ชนกันแล้วก็เห็น ประกบหลายสำนักอยู่ครับพี่น้อง27 28อยู่นี่แหละครับผม ครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ 11 ตุลาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ